อ่าสวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วครับยามแลงอากาศได้ดีนะครับเนาะ สโลแกนคือเก่าครับเลี้ยงสามเดือนกินสามนาทีนะครับเนาะ ให้เบิ่งว่าตอนนี้เรายัง พัฒนาฮอดไสครับเนี่ย อันนี้กำแพงนี่คือกันครับ กันขโมยนะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งกันรอบๆ เราต้องรักษาครับเพราะมันเสียหลาย นะครับเนาะ กำแพงล้อมรอบครับอันนี้ก็พวกข่าตะไคร้เนาะ นี่ครับ กันไว้ อันนี้ก็ทุเรียนครับจักสิรอดบ่รอด <laughs> ประมาณนี้นะครับเนาะยังบอนเศร้าเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าครับคือเก่า ความสำเร็จหาหน้า แต่ตอนนี้คุณต้องมีพื้นฐานเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งครับสุดนี่มันพร้อมสิ เป็นหนูเนื้อพอพันในพันนะครับเนาะให้เบิ่ง เฮาพี่น้องต้องเบิ่งไปนำอธิบายไปนำครับเนาะว่าเป็นจังได สุดนี่ก็อยู่ประมาณสักสองเดือนกว่าๆครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็ ช่วงปีใหม่ว่าหั่นนี่ก็ขายดีแน่ ตอนนี้ก็เดือน กุมภาครับสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับเนาะ พี่น้องเขาต้องเข้าใจครับ ว่า ส่วนใดเขาขายได้ส่วนใดขายบ่ได้นะครับเนาะ บ่ว่าสิ พ่อบ้านนอกเขาตอนนี้ครับ พี่น้องจำไว้เลย กินแล้วหมดไปยังไงก็อยู่รอดครับเพราะครับกินมือกินมือนี่มืออื่นเบิดครับ มันต้องคิดว่าสิตันแต่ว่าเฮาอยู่ที่ว่าการตลาดเฮาเป็นไง ถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงไหมครับโทษได้ครับแต่ผมบ่ส่งหนูนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิบาปพี่น้องเฮา เพราะหนูขนาดขายสุดละห้าร้อยค่าส่งอีกห้าร้อยเป็นพันครับ พี่น้องซื้อน้ำบานเฮาเลย ง่ายๆ หนูครับหนูมัน บ่ต้องมีสายนะครับ ออกลูกดกสู่สายครับพี่น้อง มันก็เป็นบางชุดบางอย่างครับ บ่แม่นว่าสิว่าออกดกสุดๆเนาะมันก็มีแน่ สิบชุดอาจสิออกโตสองโตก็มีครับ พี่น้องศึกษาให้ดีเพราะผมก็เลี้ยงมาสองปีกว่า ก็พอหูครับถ้าก็บ่ฮู้หลายปานเพิ่นเนาะ เฮาซื้อน้ำหนูน้ำบ้านเฮา ในจังหวัดเฮา มันก็มีครับมี มีหลายอยู่ ตอนนี้ทุกจังหวัดต้องเลี้ยงหนูละ เพราะคนมันหลายขึ้นครับหลายขึ้นอาหารการกินมันน้อยลง พี่น้องนึกออกบ่ล่ะเออ <laughs> คือทีครับที ทีซ้ำเก่าคนหลายขึ้นมันก็แพงอ่า คิดง่ายๆนะครับเนาะ เออคนมันหลายขึ้นที่ซ้ำเก่าอ่า ผู้ใดธุรกิจซื้อที่ซื้อหยังมา เก็บ ตุนไว้ขายดีครับดี ก็นี่เขามีแค่นี้ครับ หนึ่งร้อยตารางวาครับมีแค่นี้ หาเป็นอาชีพเสริมครับเน้นอาชีพเสริม เพราะหนูเฮาเลี้ยงได้ฮอดหกเจ็ดสิบปีได้เลย บนบนอายุหนูนะครับอายุคน คอยเบิ่ง กะ น้ำแคลงให้หัวอาหาร ให้น้ำแล้วครับจบ แต่ผู้ใดมีแบบว่าตอทอ เป็นดีๆครับเติมที่เดียวไหลทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าโอ้ตายมันไม่มีเวลาครับ คำว่าบ่มีเวลามันเป็นข้ออ้างนะครับพี่น้อง เป็นข้ออ้างคุณไม่อยากทำจริงๆหรือเปล่า อ่านี่ อันนี้ผมกัด อันนี้ก็สุดนี่ก็สองเดือนกว่าหรือว่าสิ้นเดือน กุมภาหรือมันก็บ่เหลือครับเบิดเบิดไป ตอนนี้ครับปัญหามันหลายอย่างครับคนเฮา คนที่แข็งแรงอยู่รอดครับพี่น้อง <laughs> ร้านค้าร้านขาย มู่ ตอนนี้ปัญหามีเบิดครับมีเบิด จ้างออกไล่ออกแน่บริษัท เฮาหากินครับนี่ ถึงขายบ่ได้เฮาก็กินครับในครอบครัวเฮาบ่ได้เอาเงินไปจ่ายทางใด เอาเงินเก็บไว้ เฮาก็ฆ่าหนูเฮา กินในครอบครัวเฮาก็ แล้วแล้ว มันบ่ได้ยากครับนะเดี๋ยวสิเบิ่งอีกหลายบ่อครับเอานี่ ไอ้บ่อที่ออกลูกดกจักบ่อใดที่นี่ เดี๋ยวสิเบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ครับนี่ อันนี้สิบแปดตัวครับสิบแปดตัว แต่ผมก็บ่อยาก แยกครับเพราะว่าผมเป็นไอ้ เป็นหนูขุนครับหนูขุน เขาบ่ได้เอาไปเพื่อ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับเนาะ ก็ตัวใดมันสีใหญ่ๆหางยาวๆเขาก็ต้อง นี่ครับ สังเกตนะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหางครับเบิ่งหาง หางมันใหญ่ๆแอวยาวๆครับ อนาคตเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับเนาะนี่ บ่อนี้สิบแปดตัวครับ <laughs> ที่บอกเบิ่งนั้นเป็นไง เอาเบิ่งแค่นี้ครับ ความสะอาดพร้อมเด้อพี่น้อง เราต้องเบิ่งว่าเออ ความสะอาดจังใดจังใด ก็มื้อนี้บ่มีหยังครับมีเว้า เว้า รวมๆครับบ่ได้เว้าเจาะจงเรื่องหยังแต่ว่า เจาะจงคือว่าแต่พี่น้องเขาอยากเลี้ยงครับ โทรคุยได้ครับแต่ผมบ่ส่ง เป็นหยังของผมบ่ครับสิบบาทพี่น้องเฮาว่าค่าส่งก็ห้าร้อยค่าหนูก็ห้าร้อย หาทางฟาร์มเขาค่าหนูพันหนึ่งค่าส่งห้าร้อยครับ เออ พี่น้องซื้อหนูข้างบ้านเฮาในอำเภอเฮามีจังได๋ก็มีคนเลี้ยงหนูครับซื้อรถ โลเท่าไหร่โลละห้าสิบสองร้อยเขาซื้อไปไปเพาะเอง ไปจัดการเองมันง่ายครับประหยัดพร้อมต้นทุนเฮา มอซื้อสุรพันธ์ ค่าส่งห้าร้อยอ้าวมัน ทอเธออีกครับมันบ่แม่นจังซั่นมัน ส่วนนี้ต้อง พยายามเซฟ ค่าใช้จ่ายมันหน่อยที่สุดครับเนาะ เหมือนว่าโอ้ หนูพันหนึ่งค่าส่งห้าร้อยพันห้า จักเดือนมันสิออกลูกที่นี่ <laughs> หางเทื่อให้หนูเฒ่าก็มีนะครับเนาะพี่น้องอันนี้คืออธิบายฟังคือว่า หนูเฒ่ามันขายให้ไป มันบอกลูก ถ้าหนูสาวครับ หนูสาวสามเดือนขึ้นนี่ไปร่วมกันอีก เดือนหนึ่งครับ ออกลูกแน่นอน หนูสามเดือน แล้วก็เขา ที่เขาสี่เดือนครับปั๊บแป๊บดึงกระทอง หาลางคนก็ถามว่าเอ้า เป็นหนูคือกัดลูกมาเนี่ย มันเป็น ทุกฟาร์มครับรับประกันได้เลยทุกฟาร์ม ผมการันตีเลยทุกฟาร์มต้องมี หนูกัดลูก แต่ว่าอธิบายฟังว่าเป็นอย่างหัว เสียงดังแน่ตื่นแน่ มันสิ่งแวดล้อมเขาต้องศึกษาตั้งแต่ผมก็นี่นี่ ผมแหลกก็เลยมาสองสองทอสองบอ ผมบ่ได้ฝ่าวบ่ได้ฝ่าวค่อยขยับไปเรื่อยไปเรื่อยตอนนี้ก็มีสามสิบบอ เขาต้องศึกษาครับ เว้าคือเป็นแนวทาง ให้พี่น้องรู้ว่าเออจังซั่นจังซี่ แต่เวลาการศึกษามันต้องไป มันต้องเบิ่งเองหน้างานเขาเป็นจั่งใดบ่ล่ะ คนบอกให้แนวทางเขาคิดซื่อ เพราะว่า เงินกับเฮานะครับเนาะ <laughs> บ่แม่นเงินเพิ่นเนาะ <laughs> นี่ครับไอ้สุดนี่ก็ น่าสิเป็นหนูขุนแล้วก็ หนูเชือด <laughs> สุดนี่รอมันนะครับ หลังจาก กุมภาพันธ์นะครับเนาะ ในเบิ่งครับเบิ่งไปเรื่อย นี่เบิ่งสุดนี่ครับ อืม สุดนี่พี่น้องก็เห็นรอบนึงแล้วครับนี่นี่ มันดกสุดสายนะครับพี่น้อง ไปเบิ่ง ถ้ามือน่ะผมให้เบิ่งมันเป็น แดงๆครับมันมันอาจจะ เคลียร์กบนะครับเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้มันเริ่มใหญ่แล้วเริ่มสิเป็นสิบกว่ามือแล้ว ครับไปอยู่ใน หม่องอาบน้ำเลยครับว่า <laughs> นี่ครับเนาะ แม่เสเบิ้งเกือบซูบอครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ้งบ่อหน่อยๆอ่อนๆครับที่พี่น้องเห็นมือนั้น ว่าเป็นไงครับเนาะได้เบิ้งให้ นี่บ่อนะครับสิบห้าตัวพี่น้องเบิ่ง ครับ พร้อมเป็นหนูเนื้อและหนูพ่อพันธุ์ในพันธุ์นะครับเนาะนี่ มีครับมี แต่ว่าคนโทรมาหลายครับว่าส่งหนูให้แน่ นี่ครับ นี่ก็เดือนกว่าครับเกือบเข้าสองเดือนแล้ว มันงามเขาก็เป็นนั่น หนูอัน เนื้อครับ แต่มันงามเขาก็เป็นพ่อพันธุ์ในพันธุ์ นี่ แต่ส่วนนี้มันสิน้อยกว่าส่วนหันนะครับเนาะ พี่น้องต้องศึกษาให้มัน โอ้เป็นงานที่ว่าเว้ายากครับพี่น้อง มันว่าคืออยากเลี้ยงก็เลี้ยงเลยบ่แม่นนะครับเนาะต้องศึกษาให้ดี ผมก็ศึกษาอยู่ใน YouTube ประมาณสัก สามสี่ เดือนครับเพื่อนเบิ่งว่าเป็นไดมาใด แต่ผมบ่ได้เอาลงเป็นสิบสุดได้นี่ ผมลงแค่สุดสองสุดไปซื้อเพิ่นมา ให้มันเฮาให้มันเคยชินให้รู้จักนิสัยใจคอเป็นไหนมาไหน บ่ว่าลง ปึ๊บ ยี่สิบชุดมันก็บ่แม่น <laughs> แล้วแต่นะครับนะอันนี้ความคิดของผมนะแต่มันก็บ่แม่นครับ ทางคนว่า เลี้ยงน้อยเป็นภาระอ่า เลี้ยงเยอะ เป็นกำไรเป็นน่ะนะครับ แล้วแต่คนคิดนะครับเนาะ เลี้ยงหน่อยเขาศึกษาครับว่าหนูเป็นไดนิสัยเป็นไดบ่คนบ่ฮู้ว่าเลี้ยง มันกัดลูกเพราะเลี้ยงยี่สิบบ่อกัดลูกประมาณสักเจ็ดแปดบ่อสิบบ่อมันก็บ่แม่นครับเนาะ มันตกใจ คนเลี้ยงไม่ต้องทำใจครับเรื่อง หนูกัดลูก เพราะหนูกัดลูกนี่มันมีมีสุฟาร์มครับมีตลอดเลี้ยงทำไม เจอกันทุกคนครับ ถ้าฟาร์มผมไม่มีกัดลูกเลยครับอ๋ออันนั้นตัวครับตัว <laughs> จักเพิ่นสิมีอีหลีบ่แต่ว่าผมว่าตัวนะครับเนาะตัวอีหลี ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ เพราะว่าตันเฮาใหญ่ขึ้นมาปั๊บมันกัดดีหน่อยก็สร้างมาแล้วมันบ่สมบูรณ์บ่แข็งแรงเฮากัดก็เลือกปล่อยมัน อันนี้ก็มีอยู่มันสัก สามสิบบ่อนี่ก็บ่อว่างอยู่มันสามบ่อ บ่อนี่ขยายครับ ขายไปบางหัน มีไม่เลยครับมันก็บ่หลายมีไป เอาหนูสดแน่อบโอ่งแน่ให้พี่น้องว่าผมยังไม่เลิกเลี้ยงนะครับ <laughs> เขาเนี่ยครับจมๆว่าเว้าสู่ฟัง ให้พี่น้องไปคิดเองนะครับเนาะ นี่ เพราะว่า เงินเงินของพี่น้องครับ บ่เงินคนเว้าเออ การลงทุนมันต้องมีความเสี่ยงก็ก็เห็นยินบ่ล่ะ <laughs> ครับผมอย่างไรครับนี่ ก็ให้พี่น้องได้คิดได้ ถ้าพี่น้องต้องคิดไว้แล้วครับว่าเลี้ยงแล้วไอ้กินแล้วหมดไปยังไงก็รอดอยู่รอดนะครับเนาะ นี่ เมื่อไหร่เขาขายบ่ได้เขาก็กิน ผมกินเดือนละเทื่อสองเทื่อครับ พออยากอบแน่พอเวลามีคนโอนออเดอร์อบผมก็อบ ผมก็เลยไปสองตัวตัวหนึ่งครับกินในครอบครัวเอา ประมาณนี้ครับ กินเรื่องหมดไปยังไงก็อยู่รอดครับ สมพรหนุ่มฟุกไงสาแก้วท่านมากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสวัสดีครับ